ฟังลุงก่อน
อ่าของลุงก่อน
ตำนานขบวนร้อยอสูร
เฮกิยาเกียวแห่งเกียวโต
อ่า
อ่าในเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโยไคนะครับหรือพูดในความเชื่อของชาวญี่ปุ่น
อ่า
อ่าที่โด่งดังของเมืองหลวงเก่าเกียวโตนั่นเอง
อ่า
นั่นก็คือเรื่องของเฮกิยาเกียวหรือขบวนร้อยอสูร
อ่า
อ่าเป็นเรื่องเล่าเก่าที่ถูกบันทึกไว้ในยุคเฮอัน
อ่า
อ่าช่วงปีเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่
ถึง
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
อ่า
อ่า
เป็นช่วงที่ชาวบ้านต่างพากันห้ามลูกหลานไม่ให้ออกจากบ้านตอนกลางคืน
อ่า
อ่าจะน่าสนใจขนาดไหนเราลองไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่า
อือฮึ
นะครับประวัติที่มาของขบวนร้อยอสูรนะครับ
อ่าฮะ
ที่มาของขบวนร้อยอสูรนั้นแบ่งออกได้เป็นสองเรื่องราวดังนี้
อ่าฮะ
อ่า
เรื่องราวที่หนึ่ง
หนึ่งนะครับในช่วงยุคโคโฮเก้าหกสี่
อ่าฮะ ปีหนึ่งเก้าหกสี่
ถึง
ปีเก้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
อ่าที่เกียวโตยังเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นอยู่อ่ะ
ได้เกิดการชำระล้างเมืองครั้งใหญ่
อ่าฮะ
ผู้คนพากันทิ้งข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเก่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ไม่ต้องการแล้วอ่า
อืม
ต่อมาของเก่าพวกนี้เองก็กลายมาเป็นทัสึคุโมะกามิ
อือฮึ
อืมหรือ
พูดผีปีศาจนั่นเองที่กลายร่างมาจากสิ่งที่ว่า
อ่า ไม่มีชีวิต
อ่าสิ่งของไม่มีชีวิต
อ่า ด้วยความโกรธที่ถูกทิ้งขว้างพวกมันจึงรวมตัวกันเดินขบวน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตั้งแต่ทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก
ยันตะวันตกอ่า
อ่าตามถนนสายเหนือสุดของโตเกียวเกียวโต
เกียวโตเออที่แบบปัจจุบันนะถนนเขาเรียกว่าอะไรนะถนนโยไค
ถนนโยไค
อ่ามันเป็นถนนโยไคปัจจุบันนะ
อ่า อ่า พร้อมกับสร้างความเดือดร้อนทั้งทำร้ายขับไล่ไปจนถึงเข่นฆ่าเลยก็มี
อ่าฮะอ่าส่วนเรื่องราวที่สอง
อีกเรื่องเล่าหนึ่ง
อ่าฮะ
เรื่องเล่านี้มาจากบุคคลท่านหนึ่งที่สนใจเรื่องราวของตำนานภูตผีปีศาจในญี่ปุ่น
อ่าฮะ
จึงออกเดินทางรวบรวมข้อมูลไปทั่วญี่ปุ่น
เออ
จนได้ข้อมูลโยไคมาร้อยตนพอดีและทำให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักโยไคท้องถิ่นจากที่ต่างๆมากขึ้น
อืม
จนมีการวาดภาพขบวนร้อยอสูรขึ้นมามากมายฮะข้อมูลของผู้ชายคนนี้เป็นไงฮะ
อืม
ไม่มี
ไม่มี <laughs> มีเขาเป็นฝรั่งไง
อ๋อ
ฝรั่งที่แบบแค่แบบสนใจเรื่องโยไคก็เลยตามแบบไปท้องที่คนนู้นคนนี้ก็เหมือนกับเอาท้าวเวสสุวรรณเอาอะไรเอบิสึมารวมกันเป็นไอ้นั่นอะเจ็ดเทพโชคลาภอะคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
อืม
อ่ะต่อดีกว่า
นอกเหนือจากเรื่องเล่าที่ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แต่ก็มีรายงานอยู่บ่อยครั้งว่าเคยมีผู้พบเห็นขบวนร้อยอสูรจริงๆ
อ่าใครนอกเชื่อจะเห็น
เคยเห็นแต่กระสือ
<laughs>
<laughs> ไล่มาตั้งแต่สมัยก่อนเอโดะจนถึงปัจจุบัน
อ่ะฮะ
หรือบางคนก็เห็นว่าขบวนปีศาจล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าก็มี มีรายงานว่าผู้คนในโตเกียว
เกียวโต
นั้นเคยเห็นฝูงปีศาจจำนวนมากมายพากันมาเดินพาเหรด
อ่ะ อ่ะฮะ
ผ่านเมืองเป็นประจำ
อ่าทุกปี
ทุกปีตั้งแต่สมัยโอดะ
เอโดะ
และถ้าใครออกมานอกบ้านช่วงนั้น
อือฮึ
แล้วไปบังเอิญไปจ๊ะเอ๋กับขบวนปีศาจเข้า
อ่ะฮะ
จะถูกดึงวิญญาณออกจากร่างไปตามตำราโบราณ
อ่า
อ่ะมาถึงผู้นำของขบวนร้อยอสูร
อ่ะฮะ
นูราลิเฮียง
ครับ
นูราลิเฮียงเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยรู้จักจากมังงะกันอยู่แล้ว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ทั้งมังงะทั้งหนังก็มีหลายเรื่องนะให้นูราลิเฮียงเนี่ย
อ่ะฮะ
เป็นผู้นำของเหล่าปีศาจทั้งหมดร้อยชนิด
อ่ะฮะ
ซึ่งปกติแล้วนูราลิเฮียงจะมีลักษณะเป็นชายชราหัวโต
อ่ะฮะ
ยาวเป็นผู้ที่ไม่ทำอันตรายใครๆอ่า
อ่ะฮะ
มีความสามารถสุดพิเศษคือ
อ่ะฮะ
อะไรฮะ
การแอบเข้าไปในบ้านคนอื่นโดยพลการ
อ่า
อ่าเข้าไปกินเข้าไปดื่มแบบไม่แคร์ใครเลยครับ
อ่า
อ่าคนที่มาเจอก็เข้าใจผิดว่าแบบเออคงเป็นเจ้าของบ้านนะนะ
เออ
อ่ะฮะ
อืม
เนี่ยแหละภาพลักษณ์ที่โดดเด่นก็มีแค่นี้แหละ
ความสามารถพิเศษ อ่า
อ่า
ก็เลยถูกโยงให้เป็นผู้นำขบวนร้อยอสูรไปโดยปริยาย
อ่า
อ่าขบวนร้อยอสูรเนี่ยไม่ได้มีร้อยตัวนะ
อ่ะฮะ
แต่เป็นปีศาจร้อยชนิด
ร้อยชนิด
อ่า
อ่าแต่จริงๆในขบวนมีเป็นพันเลยมั้งเป็นพันตนเลยมั้ง
เออ เยอะมาก
อ่าฮะ
ขบวนร้อยอสูรที่ปรากฏในอนิเมะอ่าเท่าที่นึกออก
อ่าที่ผมเคยอ่านบ้างเจอบ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่าก็คือชัดๆเลยก็คือนูระหลานจอมพูด
อ่ะฮะเป็นเบสอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นพูดถึงขบวนร้อยอสูรเต็มๆเลย
อ่ะฮะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขบวนร้อยอสูรเลยแหละ <laughs> เรื่องนี้
อ่ะฮะใช้
อ่าไปหาดูได้สนุกแล้วก็กันซึโอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
หรือก็คือกันสึภาคอะไรฮะ
โอซากะ
อ่าก็มีเหมือนกันขบวนร้อยอสูรแล้วก็วันพีซ
อ่ะฮะ
ภาควานโนคุนิพูดถึงขบวนร้อยอสูรแต่ที่จริงมันเป็นแค่สัตว์แปลกๆเหมือนกันนะแต่ฉายา
อ่ะฮะ ก็
ร้อยอสูรเนี่ย
เป็นการยกตีนมา
ที่ดูจะเกี่ยวกับร้อยอสูรจริงๆก็น่าจะเป็นพวกห้าผู้เฒ่า
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดกัน
อ่ะฮะ
อ่ามหาเวทผนึกมาร
อ่ะฮะ
ซีโร่
อ่ะฮะอสูรนั่นเอง
อ่าขบวนร้อยอสูร
คำสาปจากความรักมันน่ากลัวมากนะ
อ่า
อ่ะ
อันนี้ดูแล้วนะแต่จำไม่ได้เลยว่ามีขบวนร้อยอสูรด้วยอ่ะ
มีก็พวกไอ้เกโทไงที่มาบุกไง
เหรอ
เออ
จำไม่ได้เลยแฮะ
ทางมันไปหาดูเอาเองเราก็จะรู้ว่าคืออะไร
อ่า ตำราโบราณนะครับซูไกโซตำราโบราณซูไกโช
ไก่โชว์ อ่ะฮะ
บันทึกไว้ว่าขบวนร้อยอสูรจะปรากฏตัวออกมาในวันดังต่อไปนี้นะครับ
อ่ะฮะ
ก็คือวันไหนฮะ
ปีชวดเดือนสอง
เฮ้ยก็คือ
ตามปฏิทินโบราณ
อ่า
อ่าซึ่งผมก็ดูไม่เป็น
วัน
มะเมียเดือนสามและเดือนสี่ตามปฏิทินโบราณ
อ่า
ผมก็ดูไม่เป็น
อ่าแล้วก็วัน
วันมะเสง
อ่า
เดือนที่ห้าและเดือนที่หกตามปฏิทินโบราณ
อ่า
วันจอ
อ่า
เดือนที่เจ็ดและแปดตามปฏิทินโบราณ
อ่า
อ่ะวันมะแม่
มาแม่
<laughs> มะแม่
เออ
อ่าเดือนที่เก้าและสิบ
เออ
ตาม <laughs> ตามปฏิทินโบราณ
ครับ
วันมะโรงเดือนที่สิบเอ็ดและสิบสองตามปฏิทินโบราณ
อืม อืมและถ้าบังเอิญคุณไปเจอกับขบวนร้อยอสูรพอดีแล้วก็ในตำราก็ได้ให้คำแนะนำเอาไว้นะครับว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง
อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ อ่ะฮะคนท่องคาถาดังนี้ครับ
คาตาชิฮายะ เอกาเซนิกรินี คาเมอซาเก ทีฮิ อาซิฮิ วาเรซีโคนิกา
พอเราท่องเสร็จอ่ะก็เลยวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นเลยนะแต่ทำให้สามารถรอดพ้นจากขบวนร้อยอสูรได้
อ่า อ่าแต่ถ้ากลัวว่าจะวิ่งหนีไม่พ้นนะก็ไม่ต้องท่องก็วิ่งเลย
อ่ะก็วิ่งเลยแต่ถ้า
ใช่ถ้าท่องเสียเวลา
ใช่หรือว่าวิ่งไปท่องไปก็ได้
อ่าอ่า
ตามนี้ อ่ะ
ตามนี้
ตามนี้
ไม่ต้องไปเยอะ
เอาเหรอ
เออ
อ่ะ
อ่า
มันก็จบไปแล้วนะครับกับ
กับตำนานขบวนร้อยอสูรพร้อมกับวิธีที่จะรับมือ
อ่ะ อ่ะ อ่า
อ่า สุดยอดไปเลย
สุดยอดจริงๆมาก
มีสาระว่าคลิปนี้ <laughs> ลาไปก่อนฮะ
ปิด